ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ได้ร่วมกันตักบาตรพระ ในทุกๆเช้านะเป็นการ ตั้งโรงทานเป็นการแสดงตน ว่าเป็น ผู้ให้ตั้งแต่เริ่มวันใหม่ของวัน ซึ่งการใส่บาตรนั้น มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จะบอกว่ามีมาตั้งแต่ ก่อนสมัยพุทธกาลก็ได้ นะซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนนะแต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ก็ดำรง ชีวิตดำรงชีพ ด้วยการเที่ยวบิณฑบาต จากญาติโยมเราจะเห็นได้จาก พุทธกิจ5ประการซึ่งมี ข้อหนึ่งที่บอกว่าปุพพันเห ปิณฑปาตังก็คือการบิณฑบาตในตอนเช้า แล้วก็ ใน สมัยหนึ่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จ โปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัส นะในตอนเช้าก็ได้เสด็จออกบิณฑบาต โปรดญาติโยมในกรุงกบิลพัส นะ แล้ว พระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็นพุทธบิดา ได้มองเห็น ก็เกิดอกุศลจิต ขึ้นในใจว่า ทำไม ลูกชายของเรา ถึงไปเที่ยวขอข้าวชาวบ้าน เพื่อดำรงชีพอย่างนั้นช่างเป็นกิจที่น่าละอาย ก็ได้เข้าไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ตรัสตอบว่า นี้นะเป็นกิจของพุทธวงศ์ ก็คือกิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หมายความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ท่านอุปมาว่า มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรนั้นนะที่เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนับพระองค์ไม่ถ้วนนั้น ก็ได้ ใช้การบิณฑบาตนะเพื่อการดำรงชีพ แล้วก็เป็นการโปรดญาติโยมให้มีโอกาสในการได้สั่งสมบุญ การบิณฑบาตนั้นนะก็ถือเป็นการถวายสังฆทานอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นประมุขของทานนะเพราะว่าการที่เราใส่บาตรนั้นเราเตรียมภัตตาหาร โดยที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะถวายแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เราถวายใส่บาตรเพื่อเป็นของกลางเป็นสังฆทานให้กับพระภิกษุ พระภิกษุรูปใดเดินผ่านมา เราก็ใส่บาตรทุกๆรูปทุกๆองค์ที่เดินผ่านมาบุญนี้ก็จึงเป็นสังฆทานไม่ได้เป็นปาฏิบุคลิกทานแต่ประการใด ซึ่งสังฆทานนั้นก็เป็นประมุขแห่งทาน เป็นประมุขของผู้หวังบุญ ผู้ที่มีความตั้งใจที่จะทำทาน ก็พึงถวายสังฆทาน ก็จะมีอานิสงส์อันจะนับจะประมาณไม่ได้นะพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆท่าน และขอให้บุญนี้เป็นบุญใหญ่ เป็นเสบียงบุญติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมความปรารถนา สมความตั้งใจจงทุกประการ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้บรรลุธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ